อ่ะ คลิปนี้มาต่อ อี พี สามนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าต่อให้รถถังหรือว่าซุปเปอร์เล็กหรือว่าใครๆอ่ะมวยใครๆก็ได้ที่ว่าเก่งที่ว่าอะไรอื่นๆทนๆอ่ะมาโดนลูกเนี้ยแบบนักรบเนี่ยแล้วมันจะอยู่ได้ไม่ถามจริงเขาเรียกว่าช้อนแกงเต็มๆอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่นักรบผมบอกตรงๆอ่ะจะไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะนี่นักรบขนาดอึดถึกทนขนาดนี้มันยังจำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยคิดเอาแล้วกันนะเออก็ถึงบอกแล้วไงว่าเออเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาสายตามันดีฝีมือมันดีแล้วอาวุธมันนี่ศิลปะป้องกันตัวนี่ศิลปะมวยไทยนี่มันออกได้ทุกลูกเลยนะอย่าไปคิดว่ามันไม่มันจะธรรมดานะมันไม่ธรรมดาที่ไหนมันน็อกยอดเหล็กเพชรได้เนี่ยมันสุดยอดแล้วหาคนที่ไหนจะน็อกยอดเหล็กเพชรได้มันหายากนะเออแล้วแล้วก็น็อกใครน็อกเดนิสพูลิสขนาดเดนิสพูลิสเนี่ยต่อยกับรถถังรถถังยังต่อยไม่ลงเลยนี่มันต่อยเดนิสพูลิสร่วงหมดสภาพเลยเห็นไหมเป็นไงเออแล้วนักรบนี่ไม่ใช่ต่อยลงง่ายๆนะใครต่อยมันลงง่ายได้มั่งถามจริงมันไม่ลงง่ายนะมันยากนะนักรบเนี่ยมันต่อยมาตั้งกี่ไฟต์มันชนะมาเท่าไหร่นะแพ้แค่ไฟต์เดียวเนี่ยเออคิดดีๆนะไม่ใช่ธรรมดานะแล้วแต่แต่ว่าคนที่ไม่ธรรมดากว่าคือเจ้าเสือใหญ่บอกว่ามันน็อกยอดเหล็กเพชรได้น็อกเดลิสพูลิสได้น็อกนักรบได้นี่มันสุดยอดไหมผมถามจริงผมถามจริงๆในฐานะคนไทยที่ดูมวยไทยด้วยกันนะนะมันถึงเวลาที่ชิงแชมป์ยังบอกว่าถึงเวลาแล้วแต่แต่มีข้อแม้อยากให้เจ้าเสือใหญ่ไปปะทะกับน้องโอก่อนนะเออไปลองกับน้องโอก่อนถ้าชนะน้องโอแบบสวยๆชนะน็อกหรือว่าชนะแบบสวยๆเลยแล้วก็ไปชิงกับบางถังอันนี้ในกติกามวยไทยนี่ผมเห็นด้วยครับผมเพราะว่าให้กองไอ้ให้ไม่ใช่พูดจริงให้เจ้าเสือใหญ่นี่ไปสร้างเขาเรียกว่าให้คนติดตามเยอะๆก่อนเข้าใจไหมให้คนว่าเชื่อถือเยอะๆก่อนในโลกที่จริงอ่ะระดับเมืองไทยเนี่ยผมบอกตรงนะคนเชื่อถือเจ้าเสือใหญ่กันเยอะมากเจอกับบางถังผมยังไม่รู้เลยว่าใครชนะห้าสิบห้าสิบเลยบอกตรงนะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือไปชกกับทาเครุเลยผมว่าทาเครุสู้เจ้าเสือใหญ่ไม่ได้ผมบอกตรงเลยนะผมไม่ได้อวยคนไทยนะนี่ผมพูดตรงๆนะผมว่าสู้ไม่ได้ใช่ไหมเออเจ้าเสือใหญ่กับทาเครุผมบอกตรงทาเครุโดนน็อกด้วยซ้ำไปมันจะโดนน็อกจากไหนหรือว่าจะแพ้สู้ไม่ได้เลยซ้ำไปบอกตรงอาวุธเจ้าเสือใหญ่มันเยอะมากนั่นล่ะครับผมที่พูดให้ฟังนะเออ คือไปปะทะกับทาเครุเสร็จปุ๊บชนะปุ๊บไปชิงแชมป์กติกาคิกบ็อกซิ่งกับซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้าได้ทันทีเลย ผมบอกตรงจะเป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วคนจะจ้องดูกันทั้งโลกครับผมไม่ใช่ทั้งประเทศหรอกทั้งโลกเลยครับผม อย่าคิดว่าเจ้าเสือใหญ่อาวุธมันไม่หนักนะ ทั้งหนักทั้งคมทั้งแม่นนะ อย่างนั้นมันจะกดคนร่วงได้ไงถามจริง ยอดเหล็กเพชรก็ร่วงสุริยันลงสุริยันเล็กร่วงหมดมันมีใครรอดบ้างอะถามจริง เออ กล้องธรณีมันก็ยังร่วงไปเลย <laughs> ร่วงก็โดนยำด้วยยกสองที่จริงอะ แพ้มันสมควรแพ้ด้วยวันนั้นอะที่จริงอะ ยกสองมาได้นับเขาคืนแต่ไม่ได้ยำอะไรเขา เออนั่นน่ะมันก็มันชนะผมก็ยังงงเลยกรรมการให้ชนะได้ไงผมงง <laughs> อ่ะนี่พูดให้ฟังครับผมนี่ อี พี สามนะ อี พี นี้ตั้งชื่อให้ว่า ช้อนแกงแบบนี้ให้ซุปเปอร์เล็กสิบคนรถถังสิบคนทนได้เหรอนักมวยคนไหนก็ได้ในประเทศไทยทนได้เหรอก็ยืนช้อนแกงเงี้ยถามจริงฟุ้งเงี้ยมันจะทนได้เหรอถามจริง แล้ว <coughs> เจ้าเสือใหญ่เนี่ยมันมีลูกติดตามมันมีลูกวิญญาณเพชฌฆาตเต็มตัว <coughs> มันเหมาะสมที่จะได้แชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ทุกกติกา ยืนสู้ผมบอกให้ตรง เลยว่าตัวเนี้ยน่ากลัวที่สุดในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้านะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าต้องนาบิล หนึ่งร้อยห้าสิบห้าต้องนาบิลโอเครู้เรื่อง